างให้พบสิ่งอันเป็นสาระบุค <tinc S 1> คลใดเห็นสิ่งอันไม่เป็นสาระว่าเป <ivities> <oluyor> ็นสาระและเห็นสิ่งอันเป็นสาระว่าไม่เป็นสาระบุคคลนั้นมีความดำริผิดประจำใจย่อมไม่อาจพบสาระได้ส่วนบุคคลใดเห็นสิ่งอันเป็นสาระว่าเป็นสาระสิ่งอันไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระบุคคลนั้นมีความดำริถูกประจำใจย่อมสามารถพบสิ่งอันเป็นสาระ อธิบายความหากจะตั้งปัญหาถามก่อนว่าอะไรคือทางให้พบสาระก็ตอบโดยอาศัยพระพุทธภาสิทนี้เป็นหลักว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเห็นถูกอธิบายว่าความเห็นชอบย่อมนำไปสู่การกระทําชอบและพูดชอบตลอดถึงความพยายามชอบมิจฉาทิฐิเป็นยอดโทษฉันใดสัมมาทิฏฐิก็เป็นยอดคุณฉันนั้นบุคคลผู้มีสัมมาทิฏฐิประจําใจ จึงเหมือนมีกุญแจไขเข้าไปในห่วงอันเต็มไปด้วยสาระส่วนคนมีมิจฉาทิฏฐิประจําใจหาเป็นเช่นนั้นไม่มีแต่จะเดินเข้ารกเข้าพงนําชีวิตไปสู่ความล่มจมล่มเหลวเปรียบด้วยเรือสัมมาทิฏฐิก็เป็นหางเสือให้เรือแล่นไปในทางอันถูกต้องหลีกขินโสโครกและอันตรายต่างๆคนเราจะพบสาระหรืออสาระก็แล้วแต่การเลือกและความเห็นอันถูกหรือผิดของตน ถ้ารู้จักเลือกและมีความเห็นถูกอยู่คู่ใจแล้วย่อมประสบสิ่งอันเป็นสาระจนได้ดังเรื่องต่อไปนี้เรื่องอาจารย์สัสญชัยสัญชัยเป็นคณาจารย์คนหนึ่งบรรดาคณาจารย์มากมายในกรุงราชคฤ์สัญชัยพอใจเป็นนักพรตประเภทปริภาชกดังนั้นบางคราวเราจะได้ยินคําว่าสัญชัยปริพาชกเขาเป็นอาจารย์ของพระสารีบุตรและ โมฆขลานะในสมัยที่ท่านทั้งสองยังเป็นหนุ่มชื่ออุปติสะและโกริตะอยู่ขอกล่าวเรื่องของท่านทั้งสองเล็กน้อยก่อนเพื่อให้เรื่องเชื่อมกันสนิทในสมัยเป็นครวาสอุปติสะและโกริตะเป็นเพื่อนรักกันและมั่งคั่งด้วยกันทั้งสองคนบิดาของอุปติสะเป็นผู้ใหญ่บ้านในอุปติสะคามบิดาของโกริตะก็เป็นผู้ใหญ่บ้านในโกริตะคาม สองตระกูลนี้มีความสัมพันธ์เป็นสหายกันมาเกดชั่วอายุคนแล้วเมื่อเติบโตทั้งสองเล้ศ,ศึกษาเสิลปศาสตร์อันเป็นทางเลี้ยงชีพและทางนำมาซึ่งกิจยศชื่อเสียงสำเร็จทุกประการเขาชอบไปดูมหรสศกบนยอดเขาย่อมหัวเราะในที่ควรหัวเราะเศร้าสลดในควรที่ในที่คคนเศร้าสลดและให้รางวัลแก่ผู้แสดงที่ตนชอบใจต่อมาวันหนึ่งอุปติสมีอาการแปลกไป คือนั่งเฉยเหมือนคิดอะไรอย่างหนึ่งอย่างลึกซึ้งโกลิตะจึงถามอุปติสะตอบว่าสหายเอ่ยข้าพเจ้าคิดอยู่ว่าคนเหล่านี้ไม่ถึงร้อยปีก็คงจกต้องตายกันหมดจะเพลิดเพลินอะไรกันอยู่เราน่าจะสแสวงหามโมฆะธรรมโกลิตะรับว่าเขาก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันและกล่าวว่าเราออกสแสวงหามโมฆะธรรมคือทำอันเป็นทางให้พ้นทุกข์กันเถิดแต่การสแสวงหามโมฆะธรรมนั้น ควรได้บวชในสำนักใดสำนักหนึ่งทั้งสองตกลงกันแล้วพร้อมด้วยบริวารคนละห้ารอยออกบวชในสำนักของอาจารย์สันชัยตั้งแต่ทั้งสองสาหายบวชแล้วสันชัยก็เป็นผู้เลิศด,ด้วยลาบและบริวารล่วงไปเพียงสองสามวันอุปติสสะและโกริฐาก็สามารถเรียนจบคำสอนของอาจารย์เมื่อทราบจากอาจารย์สัญชัยว่าไม่มีคำสอนอื่นใดอันยิ่งกว่านี้แล้วเขาทั้งสองคิดกันว่า การอยู่ประพฤติพรมจรจย์นในสำนักของอาจารย์สันชัยไม่มีประโยชน์อะไร <c oughs> เราทั้งสองออกโบวชเพื่อสแสวงหามโมกธรรมแต่ไม่สามารถพบได้ในสำนักของอาจารย์ผู้นี้อันชมพูทวีปนี้กว้างใหญ่นะักเราเที่ยวไปในคามานิคมชนบทราชธานีคงจะได้อาจารย์ผู้แสดงโมกธรรมเป็นแน่แท้ตั้งแต่นั้นใครผู้ใดที่พูดว่าที่ใดมีสมณพราหมณ์เป็นผู้เป็นบัณฑิต ทั้งสองก็ไปทําการสากัดฉากับสมณะพราหมณ์นั้นปัญหาที่เขาถามอาจารย์เหล่านั้นไม่อาจแก้ได้แต่เขาสามารถแก้ปัญหาที่อาจารย์เหล่านั้นถามแล้วได้เขาเที่ยวสอบหาอาจารย์ทั่วชมพูทวีปแต่ไม่ประสบจึงกลับมาสู่สำนักเดิมนัดหมายกันว่าใครได้บรรลุอมตะธรรมก่อนขอจงบอกแก่กันระยะนั้นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จถึงกรุงราชเกล์ประทรับอยู่ณเวลวน อันพระราชาพิมพิสารทูลถวายพระสาวกรูปหนึ่งในจำนวนมัญจวัคีคือพระอสสจิออกบินธบาตในกรุงราชครือในเช้าวันหนึ่งอุปติสะบริโภคอาหารเช้าแล้วก็ออกแต่เช้าเหมือนกันเขาได้เห็นพระอสสจิแล้วร,รำพึงว่านักบวชอย่างนี้เราไม่เคยพบเลยคงจะเป็นรูปหนึ่งรูปใดบรรดาผู้บรรลุแล้วซึ่งพระอรหัตผลในโลกฉไหนหนอ เราจะเข้าไปสอบถามความสงสัยของเราได้เขากลับคิดว่าเวลานี้ยังไม่ควรก่อนเพราะพระกำลังบินทบาทจึงติดตามไปข้างหลังเขาเห็นพระเถระได้อาหารบินทบาทพอสมควรแล้วไปสู่ที่แห่งหนึ่งเพื่อฉันเขาเห็นพระเถระแสดงอาการว่าจะนั่งจึงได้จัดตั้งของปริภาชกสำหรับตนถวายเมื่อพระเถระฉันเสร็จแล้วก็ได้รินน้ำ ในคุณโทของตนถวายแล้ว,ลวถามว่าอินทรีย์ของท่านผ่องใสย,ยิ่งหนะักผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องท่านบวชอุทิศใครใครเป็นศาสดาของท่านท่านชอบใจธรรมของใครพระอัตชิตคิดว่าโดยปกติปริพาชกย่อมเป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนาเราจะแสดงความลึกซึ้งในพระศาสนาแก่ปริพาชกนี้แต่ได้กล่าวถ่อมตนก่อนว่า <c oughs> ผู้มีอายุข้าพเจ้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ไม่นานนะยังเป็นผู้ใหม่อยู่ข้าพเจ้าไม่สามารถแสดงธรรมโดยพิสดารได้ปริพาชกเรียนว่าข้าพเจ้าชื่ออุปติสัะขอพระผู้เป็นเจ้าจงกล่าวทรรามตามสามารถเถิดจะน้อยหรือมากไม่สําคัญการแทงตลอดธรรมนั้นเป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าต้องการแต่ใจความเท่านั้นพระอัสชิจึงแสดงหลักสําคัญแห่งพระพุทธศาสนาทั้งปวง อันรวมเอาหลักอริยสัจและปฏิจจสมุปบาทไว้ด้วยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหลักแห่งเหตุผลดังนี้สิ่งทั้งปวงย่อมมีเหตุเกิดแต่เหตุพระตถาคตเจ้าตรัสบอกเหตุและวิธีดับไว้ด้วยพระมหาสมณะคือพระพุทธเจ้ามีปกติตรัสอย่างนี้อุปติสสะปริภาชกฟังแล้วเพียงสองบทต้นเท่านั้นก็ดำรงอยู่ในโซดาปฏิผล เมื่อพระเถระกล่าวจบลงเขาได้เรียนท่านว่าท่านไม่ต้องขยายธรรมเทศนาให้ยิ่งขึ้นไปแต่ว่าข้าพเจ้าอยากทราบว่าพระศาสดาของพวกเราประทับอยู่ที่ใดพระอัสสชิตอบว่าเวลานี้พระศาสดาประทับอยู่ณเวรุวันกลันทกะนิวาปะปริพาชกเรียนว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขอท่านได้โปรดล่วงหน้าไปก่อนเถิดข้าพเจ้ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ได้ทำสัญญากันไว้ว่าผู้ใดได้บรรลุธรรมก่อนจงบอกกันข้าพเจ้าจะไปบอกเพื่อนแล้วพากันไปสู่สำนักของพระาศาสดาเขาหมอบลงแทบเท้าของพระเถระด้วยเบญจางคะประดิษฐ์ประทําประทักษินสามรอบแล้วไปสู่อารามของปริพาชกเพื่อบ,บอกธรรมแก่โกริ t ะผู้สหายโกริตะเห็นสหายมาสังเกตสีหน้าและอาการแล้วรู้ว่าอุปติสสะคงได้บรรลุธรรม อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่แท้จึงถามอุปติสสะบอกความทุกวง,งแล้วโกริตะก็ได้สำเร็จโสดาปฏิผลเหมือนกันทั้งสองชวนกันไปเฝ้าพระาศาสดาแต่อุปติสสะระลึกถึงอาจารย์จึงเข้าไปหาอาจารย์เล่าความทุกวง,งให้ฟังแล้วชวนอาจารย์ไปเฝ้าพระาศาสดาด,ด้วยแต่สัญชัยไม่ยอมไปอ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ชั้นครูบาอาจารย์แล้วไม่ควรไปเป็นสิทธิ์ของใครอีก เมื่อสองสหายขยันขยอหนักเข้าสัญชายจึงถามว่าในโลกนี้มีคนโง่ามากหรือคนฉลาดมากสองสหายตอบว่ามีคนโง่มากสัญชายจึงสรุปว่าขอให้พวกฉลาดฉลาดไปหาพระสมณะโคดมเถิดส่วนพวกโง่โง่จงมาหาเราและอยู่ในสำนักของเราไม่เห็นว่าชักชวนอาจารย์ไม่สำเร็จแน่แล้วสองสหายก็จากไปสิทธิในสำน,นักของสัญชายได้ตามไปด้วยเป็นจำนวนมาก กระหนึ่งว่าอารามนั้นจะว่างลงสันชัยเห็นดังนั้นเสียใจจนอาเจียนออกมาเป็นเลือดสิทธิของสันชัยสองร้อยห้าสิบคนคงจะสงสารอาจารย์จึงกลับเสียในระหว่างทางคงติดตามสองสาหายไปสองร้อยห้าสิบคนเมื่อเขาทั้งสองถึงเวลุวันนั้นเป็นเวลาที่พระศาสดากำลังแสดงธรรมอยู่ทามกลางบร,ริษัททอดพระเนตรเห็นสองสาหายกำลังมาจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายสองสหายคืออุปติสะและโกริตะกำลังมาเขาทั้งสองจักเป็นอัครสาวกของเราสองสหายถวายบังคมพระศาสดาแล้วทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตการอุปสมบทด,ด้วยเอหิพิขุอุปสมปัาแล้วพระศาสดาทรงขยายพระธรรมเทศนาพุ่งเอาอุปนิสัยของบริวารแห่งสหายทั้งสองเป็นเกณฑ์เพื่อให้ได้สำเร็จ มักผลก่อนเมื่อจบเทศนาบริวารทั้งหมด250คนได้สำเร็จอรหัตผลส่วนสองสหายยังไม่ได้มาลุกเพราะเหตุไรท่านว่าสาวกบรมียานเป็นของใหญ่ต้องมีคุณาลังคารมากมายเหมือนการเสด็จของพระราชาย่อมต้องมีการเตรียมการมากกว่าสามัญชนอันหนึ่งคนมีปัญญามากย่อมต้องไตรตรองมากไม่ได้ปรงใจเชื่อสิ่งใดโดยง่าย ต้องใคร่ครวญให้เห็นเหตุเห็นผลด้วยตนเองก่อนแล้วจึงเชื่อแต่คนพวกนี้พอสําเร็จอะไรแล้วก็ประดับด้วยคุณอาลังการทุกประการอันเป็นบริวารธรรมแห่งสิ่งอันตนได้สําเร็จนั้นหลังจากบวชแล้วอุปติสะได้นามใหม่ว่าภาษารีบุตรบุตรของสารีพรามณีส่วนโกริตะได้น้มใหม่โมกคลานะเพราะเป็นบุตรของโมกคลีพรามณีพระโมกคลานะบวชแล้วเจ็ดวันไปทําความเพียรอยู่ที่บ้าน กันละวาละในแคว้นมคตนั่นเองโงกง่วงอยู่พระศาสดาทรงสแสดงธรรมบรรเทาความง่วงแล้วทรงสแสดงทาตกรรมฐานจนพระโมคคัลลานะได้บรรลุพระอรหัตตผลฝ่ายพระสารีบุตรบวชแล้วได้ครึ่งเดือนไปอยู่ที่ถ้ำสุกลาคาตากับพระศาสดาถ้ำนี้อยู่บนภูเขาทิจจกุดเมื่อพระศาสดาทรงสแสดงธรรมชื่อเวทนาปริฆะหสูตรคือสูตรว่าด้วยการกำหนดเวทนา แจทีฆะนักขะปริภาชกหลานของตนอยู่ได้ส่งยานไปตามกระแสแห่งพระธรรมเทศนาได้บรรลุพระอารหัตตผลประดับด้วยคุณาลังการทั้งปวงมีปฏิสัมพิทาสีและอาภิญญาหกเป็นต้นในเวลาบ่ายวันนั้นเองพระศาสดาทรงประชุมพระสาวกที่พระเวรุวันประธานตำแหน่งอัครสาวกแจ่พระสารีบุตรและพระมหาโมคคลานะและทรงแสดงพระปาฏิโมก พิสูจทั้งหลายติดเตรียมพระศาสดาว่าทรงประธานตําแหน่งอครสา,าวกอย่างเห็นแก่หน้าไม่ยุติธรรมตาแหน่งอครสา,าวกควรตกแก่พระปัญจัคีรูปใดรูปหนึ่งมีพระัญญาโควนธัญญาเป็นต้นหรือมิฉะนั้นก็พวกพระยาศาพวกพัทธวีร์สามสิบหรือคณะชลินสามพี่น้องมีอุรุเวลักกสปะเป็นต้นเพราะท่านเหล่านี้บวชก่อนแต่พระศาสดาละเลยพิสูจเหเรานั้นเสียทรงประธานตําแหน่งอัครสา,าวกแก่ผู้บวชใหม่ เพียงสิบห้าวันไม่ควรเลยพระศาสดาทรงทราบเรื่องนั้นแล,ล้วตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเราให้ตำแหน่งอัครสา,าวกแกสารีบุตรโมฆลลานะเพราะอาคติเห็นแกนหน,แกน้าก่็หาไม่เราให้ตามมโนปณิธานของเขาทั้งสองอันหนึ่งโกนธัญญะและภิกษุเหล่าอื่นไม่ได้ตั้งความปรารถนาไว้เพื่อความเป็นอัครสา,าวกเมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามจึงตรัส เล่าบุพกรรมและปณิธานของพิสุจน์นั้นมีของพระัญญาโกลทัญญะเป็นต้นจนถึงปณิธานของพระสารีบุตรที่ตั้งไว้สมัยเป็นสารทดาบทพิสูจนทั้งหลายได้ฟังแล้วก็หายข้องใจเรื่องบุพกรรมและปณิธานของท่านเหล่านี้มีพิสดารพอสมควรในอัตถกถาธรรมบทท่านผู้ปรารถนาโปรดหาอ่านจากที่นั้นเถิดข้าพเจ้าไม่นำมากล่าวในที่นี้เพราะเกรงจะยาวเกินไปรวมความว่า ทุกท่านในตำแหน่งอันเหมาะสมแก่บุญบรารมีและมนโนปณิธานของตนเมื่อพระาศาสดาตรัสจ,จบแล้วพระสารีบุตรและพระโมกขลานะได้ทูลเล่าเรื่องปัจจุบันของตนตั้งแต่การได้ความสังเวชสดจ,จิตในการไปดูมหรสศพบนภูเขาจนถึงได้ฟังธรรมจากพระอัจฉริและชวนอาจารย์สัญชัยมาฝ้าพระาศาสดาแต่อาจารย์สัญชัยหามาไม่เพราะอ้างว่าเคยเป็นอาจารย์ของคนเป็นอันมากแล้วไม่สามารถเป็นศิษย์ของใครได้อีก พระาศาสดาทรงสดับเรื่องนั้นแล้วจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสัญชัยถือสิ่งอันไม่มีสาระว่ามีสาระถือสิ่งอันมีสาระว่าไม่มีสาระเพราะเป็นนิชชาทิฏฐิส่วนเธอทั้งสองรู้จักสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระสิ่งไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระเพราะเธอเป็นบัณฑิตละทิ้งสิ่งอันไม่เป็นสาระถือเอาเฉพาะสิ่งที่เป็นสาระดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตซึ่งยกขึ้นกล่าวไว้แล้วแต่เบื้องต้น